พี่ล่าทำอะไรคะ
อ๋อ อ้าวอ้อพอดีพี่กำลังจะตากงานะคะ พอดีเมื่อวานนี้ไปเกี่ยวงามาจากโคกหนองนาค่ะ มามัดแล้วก็เอาผึ่งตากแดดแบบนี้นะคะพอเดี๋ยวเวลามันแห้งแล้วเราก็มาเคาะเคาะค่ะ แล้วก็เก็บไว้เป็นงาดำนะคะไร้สารพิษค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ล่าทำจากนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ล่าจะไปเตรียมแผงกล้าข้าวค่ะ พอดีรีบร้อนว่าจะต้องทำเนี่ยค่ะ พอดีไปเตรียมดินมานะคะ เมื่อวานนี้ไปเตรียมดินมาจากโคกหนองนาค่ะ เพราะว่าเตรียมจะเอาไว้ร่อนข้าว ทำเพาะแผงกล้านะคะ นี่นะคะ เข้ามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเอามาร่อนแบบนี้นะคะ ดินที่เราไปเตรียมมาจากโคกหนองนานะคะ เอามาร่อนมาร่อนมาร่อนเพื่อให้ได้ดินมันป่นๆนะคะ พอดินป่นแล้วก็เอาไว้อย่างนี้ สมมุตินะคะ พอได้ป่นแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ นี่คือแผงข้าวนะคะ แผงข้าวที่เราไปซื้อเตรียมมาไว้เพาะกล้านะคะ ทีนี้ถ้าสมมติขั้นตอนนะคะ ดินที่เราเตรียมเรียบร้อยนะคะ เราก็โรยอย่างนี้เลยค่ะ โรยเข้ามาดูใกล้ๆนะคะโรยแบบนี้เลยนะคะ โรยเสร็จปุ๊บพอมันเต็มเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่กล้าข้าวนะคะ หอมมะลิ105หรือว่าหอมจังหวัดค่ะ แล้วก็โรย โรยแบบนี้นะคะ โอเคโรยเสร็จแล้วก็เอาดินนี้อีกขั้นตอนนึงเอาดินนี้มากบหน้าค่ะ กบหน้าแบบนี้เลยนะคะ กบค่ะ กบแล้วเสร็จแล้วเขี่ยดินให้มันเสมอกันนะคะ นี่ค่ะ นี่สมมุติว่า โอเค สมมุติมันเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว Wiriya ก็จะเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะ จะเอามาเรียงไว้แบบนี้เลยนะคะ เรียงแบบนี้ พอเรียงแบบนี้ก็จะเรียงยายให้เต็มค่ะ แล้วลดน้ำไปให้ได้สักครึ่งเดือน แล้วเราค่อยไปทำนาโยนหรือทำนาดำค่ะ แล้วค่อยว่ากันนะคะ นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมและสาธิตให้ดูค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ